สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนอีกเช่นเคยนะผมหลังจากหายหน้าหายตากันไปนานนะผมพบกับผมวันนี้นะผมช่างเข็นจากทีมงานช่างเต๋านะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับไปดูบ้านไม้สักหลังหนึ่งนะครับผมเป็นหลังนี้นะครับผมที่ใครๆหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับผมเพราะว่าผมได้ทำคลิปหลังนี้ลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะผมไปย้อนดูกันได้นะผมปกติแล้วนะครับหลังนี้ไม่ได้เป็นยกสูงแบบนี้นะครับผมเป็นทรงตั้งพื้นประมาณนี้นะครับผมเป็นทรงตั้งพื้นนะครับแต่วันนี้นะครับ เราได้ทำการยกสูงมันเป็นที่เรียบร้อยนะผมแล้วก็ดัดแปลงหลังคาให้เป็นเหมือน ทรงไทยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ ก็จะดูเหมือนทรงไทยเลยนะฮะ ก็จะดูสวยไปอีกแบบนะผม ก็วันนี้นะผมจะพามาดูนะครับผมว่ามันสูงแค่ไหนแล้วก็เสาเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ โอเคครับผมไปดูกันเลย โอเคครับนี่ก็จะเป็นใต้ถุนบ้านของบ้านหลังตัวใหญ่นะครับผม ก็ สูงความสูงก็ประมาณ2เมตร2เมตร50นะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันที่เสากันเลยดีกว่าครับดูนี่ครับผม เสาเขาจะบากเป็นครึ่งหนึ่งของตัวเสานะครับผมเพราะว่าจะได้ balance กันนะครับผมเวลารับน้ำหนักของตัวบ้านนะครับผมแล้วก็จะได้ขันน็อตได้2ตัวแบบนี้ด้วยนะฮะ ซ้ายขวาล่างบนนะครับผมเพื่อที่จะทำให้มันไม่โยกไม่ขยับนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของเสานะครับผม ก็จะเป็นเหมือนกันทุกต้นเลยนะครับ นี่เหมือนกันหมดนะครับผม <coughs> ถ้าไปดูบ้านใครไม่ทำแบบนี้นะครับแสดงว่าไม่แข็งแรงแน่นอนนะครับ นี่ใส่น็อต2ตัวทุกต้นเลยนะครับข้างบนก็ใส่น็อตเสเหมือนกันนะครับ โอ้มืดหน่อยมืดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นใต้ถุนบ้านนะครับผม นี่ก็จะลงสีทำการโป๊กาวแล้วก็ลงสีเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ย้อมแล้วก็ลงสีจริงไปรอบนึงนะครับผม แล้วก็ตอนจะไปส่งนะครับตอนไปส่งเราก็จะลงให้อีก1รอบนะครับผมเป็น2 ถึง 3รอบนะครับ ตอนไปส่งก็แล้วแต่ลูกค้าเขาจะชอบแบบไหนนะครับผมนี่ครับ2เมตร50ครับยื้อไม่ถึงเลยนะครับผมสามารถ จอดรถได้นี่ได้ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับผม ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะฮะ เสาก็ไม่ใช่ไม้สักนะ เป็นไม้เต็งนะครับผมนี่ครับนี่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของตัวบ้านนะผมก็จะเห็นเป็น ธงไทยอยู่ด้านบนแบบนี้เหมือนกันนะครับผม นี่ฮะสวยสวยเลยนะครับผมก็จะมีพนักพิงตรงนี้ด้วยนะครับ นะฮะตรงโล่งๆนั้นก็จะเป็นรางน้ำฝนนะครับผมซึ่งเราเอาออกตอนยกบ้านยกสูงขึ้นนะฮะ นี่ครับ โอเคครับผมพูด ไม่ชัดหรือพูดผิดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ